โอ้เยอะเลย นี่ไปขายใช่ไหมเนี่ย
เอาไปต้มแล้วก็ไปแกะเนื้อค่ะ
ไม่ ที่ตลาดก็มีขายเนาะ
คะ
ที่ตลาด
ตลาดไม่ค่อยมีค่ะพี่อันนี้เขาเอาไปส่งนอกส่งลาวอะค่ะ
เหรอ
เอาไปส่งที่อ่างทอง
อ๋อ
ต้มแล้วก็ไปแคะไปล้างเงี้ยค่ะ
อันนี้เรียกหอยจุ๊บเหรอ
ค่ะ
อืม
เขาเรียกกันหอยจุ๊บป่ะหนูก็เรียกหอยจุ๊บแต่
อืม โอ้โหเยอะจริงๆอะ อ๋อต้มแล้วเขาไปส่งลาว
เขาก็เอาแม่ค้าที่อ่างทองเขาก็รับแต่ว่าหนูไปส่งเองไม่ได้อะพี่หนูเพราะว่าหนูไม่มีโควต้า
ใช่ใช่ใช่
นะคะทีนี้ฝากหลานไปหลานต้มขายมานานแล้วไง
โอ้โห
มันจะต้องมีโควต้าของใครของมันคือเขาทำกันมานานเหมือนเขาเชื่อใจกันนะ
ครับ อันนี้เป็นของธรรมชาติจริงเนาะ
ใช่
นี่ครับ หอยจุ๊บ เป็นวิถีชีวิตของ ตามชนบทบ้านทุ่งกันครับนี่ นี่ครับ อันนี้ธรรมชาติล้วนๆเลยไม่มีการเลี้ยงเลยเนี่ย